เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่รู้หรือได้เสพข่าวหลุดมาในสัปดาห์ที่ผ่านมา คงจะลืมเรื่องที่จะมี Patchnote เล็กๆ ในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ ใช่ครับ ตัวผมก็เกือบลืมเหมือนกัน และในวันนี้เอง ตัวผมก็จะพาเพื่อนๆ มาทัวร์ Patchnote กันแบบฉบับรวบรัด ซึ่งก็ไม่มั่นใจว่ามันจะรวบรัดจริงๆหรือเปล่า เพราะผมเนี่ยชอบพาออกนอกทะเล <laughs> เอาเป็นว่าไปฟังกันเลยดีกว่าครับ Patchnote ที่จะมาในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ คาดว่ามาช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่ม จนถึงช่วงวันที่ สามสิบ เวลาตีหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะชอบมาตอนวันที่ ยี่สิบเก้า ห้าทุ่ม ห้าสิบเก้า นาที ประมาณนั้นครับ ซึ่งกิจกรรมจะอยู่ทั้งหมด สิบสี่ วัน patch นี้พกกิจกรรมใหญ่มาด้วย นั่นก็คือ Warrior Collection Event พอ Apex Legends ใส่คำว่า Collection Event เข้ามา มันก็ต้องมีของแดงหรือว่า Heirloom มาแน่ๆ แล้วมันก็มาตามนัดครับ นั่นคือ Heirloom ของคริปโต ซึ่งที่บอกว่าตามนัด เพราะว่าตั้งแต่ซีซั่น สิบสอง ออกมา ข่าวลือหนาหูว่าจะเป็นของคริปโต มันก็หึงมากๆครับ ใครเป็นพ่อยกแม่ยกของคริปโต อย่าลืมจัดมาด้วยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนมีดใน Valorant เลย ในกิจกรรม Collection Event นี้ก็จะมีสกินมากมาย ซึ่งผมจะสไลด์รูปไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆ ได้ดูครับ ว่ามีสกินอะไรบ้างจาก Collection Event นี้ ทั้งนี้ในช่วงเวลากิจกรรมก็จะมีร้านค้าที่เป็นแบบ Limited Time เช่นกัน โดยที่สกิน สอง บล็อกซ้ายบนจะล็อกเอาไว้แล้วว่าเป็นของกิจกรรมนี้ แต่ที่เหลือทั้งหมดเป็นการ resell หรือนำสกินเก่าๆเนี่ยกลับมาขาย หลักๆที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวของ Outland Warrior ของบังกะลอ มวยไทยของ Revenant แล้วก็สกินอย่างกัปตันแบมบูโซก็น่าสนใจเหมือนกัน สกินของกิจกรรมนี้สามารถใช้ Crafting Metal ในการแลกได้ โดย rate แรกจะอยู่ที่สีม่วงเนี่ย แปดร้อย และสีทองอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ยังไงถ้าจะแลกก็อย่าลืมพกกันมาให้เยอะนะครับ เปลืองมากๆ ในส่วนของสายฟรีเขาก็จัดมาให้เช่นเคยครับ และแต่ละวันเราสามารถรับแต้มได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย แต้ม โดยที่กิจกรรมนี้แต้มเต็มอยู่ที่ ห้าพัน แต้ม โดยที่ quest เนี่ยจะเป็นแบบ quest รายวัน รีทุกๆวัน ห้าโมงเย็น เวลาบ้านเรานะครับ เงื่อนไขใน quest ก็จะเป็นแบบเดิมซ้ำๆ ดังนั้นจับตาดูวันแรกให้ดีครับ แล้วก็วางแผนเอาไว้ได้เลย หลักแล้วสิ่งที่น่าสนใจและดูแลเป็นพิเศษ คงจะเป็นตัว tracker ครับ พวก stat อะไรอย่างเงี้ย แต่ทั้งนี้ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยมาว่าเป็นของ Legend ตัวไหน ต้องมารอลุ้นครับว่าสอง Legend ตัวไหนที่จะเป็นผู้โชคดีได้ tracker เท่ๆ ไปใช้กัน ในส่วนถัดไปก็คือ Control is back ใช่ครับ ภาษาบ้านเราเรียก เก้า วี เก้า Team Deathmatch <laughs> ไม่สนใจครับ ใครจะยึดฐานที่นี่สำหรับผมมีไว้เพื่อยิงระบายอารมณ์ กับเปลี่ยนปืนได้ตามใจชอบไม่ต้องฟาร์ม นั่นแหละครับ ความสนุกของโหมดนี้ และในครั้งนี้มี map ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือตัวของ Caustic Treatment ของ King Canyon โอ้โห ปกติในห้องธรรมดาหรือว่าห้องผับเกมเนี่ย มันก็เดือดอยู่แล้วนะตรงจุดนี้ พอมาอยู่ใน Control เนี่ย มันจะไม่เดือดไปกันใหญ่เลยเหรอครับ <laughs> โดยที่ map เก่าๆเนี่ยมันก็ยังอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณบารอมิเตอร์ของ Storm Point รวมถึงตัว Hammond Lab ใน Olympus อยู่ครบทั้งหมดครับ ถัดไปในส่วนของ Arena ได้มีการเพิ่ม map ใหม่เข้ามา ชื่อว่า Drop Off ผมไม่รู้ว่าจะบรรยาย map นี้ยังไงดี ผมจะเปิด Preview Map เอาไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับผมเนี่ย map นี้เท่าที่ดูแล้ว มันไม่ค่อยกินทรัพยากรเท่าไหร่ จะสื่อไกลๆว่า FPS เนี่ยไม่น่า drop ครับ ถึงแม้ว่ารายละเอียดหรือว่าโมเดลสิ่งของต่างๆ มันจะเยอะก็ตาม แต่การเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมีค่อนข้างน้อย หรือแทบจะไม่มีเลย ดังนั้นใครที่เป็นสาย Arena วางใจเรื่อง FPS ได้เลยครับ map นี้ดูเหมือนจะมีอยู่ด้วยกัน สอง จุดหลักๆให้เล่น ก็คือบริเวณด้านนอกของตัวอาคาร สิ่งของก่อสร้างเนี่ยดูเยอะเป็นพิเศษ เหตุผลนั่นก็เพราะว่าเพื่อการจุกหลบหรือ snapshot ของผู้เล่น แล้วก็จะมีพื้นที่ทางด้านในของตัวอาคารให้เราได้เล่นกัน อ่ะ อีกอย่างหนึ่งครับ ผมสันนิษฐานว่ามันคือพื้นที่ข้างล่างของโอลิมปัสตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เพื่อคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือ Patchnote ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรออันนี้อยู่ ซึ่งผมบอกเลยว่า what the heck มันค่อนข้างน้อยแล้วก็ดูเฉยมากๆ การปรับ patch ครั้งนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อรูปเกมณปัจจุบันสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นตัวของพับเกม rank เกม รวมถึงเกมแข่งด้วย เป็นยังไงไปดูกันครับ โหมด Control มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง แก้บั๊กผู้เล่นที่ตายแล้วไม่สามารถเลือกจุดเกิดได้ อันนี้บ่อยครับ ต้องเลือกตัวใหม่มันถึงจะเลือกจุดลงได้ บัดซบมากๆ สอง Turbo Charger จะถูกถอดออกในขณะที่ปืนเนี่ยเป็นสีม่วง และจะนำกลับมาตอนที่ปืนเป็นสีทอง ก็ในตอนที่เราเล่นใช่ไหมมันจะมี Devo Havoc ตอนที่มันเป็นสีม่วงเนี่ยก็คือมันจะได้เทอร์โบหมดเลย ซึ่งมันแปลกมาก มันมันผิดหลักกับ mechanic เกมสุดๆ อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเหมือนเป็นการแก้บั๊กโหมด Control มากกว่า สาม และ สี่ แก้ไขบั๊กรวมถึง ยู ไอ ต่างๆ เพื่อความเสถียรของตัวเกม และ ห้า แก้บั๊กกระสุนหายของ Ultimate Rampart หลักๆแล้วในโหมด Control เนี่ยก็จะเป็นการแก้บั๊กซะส่วนใหญ่ เราลองมาดูภาพรวมอย่างอื่นบ้างครับ จี เจ็ด Scout Double Tap ถูกลด fire rate ลงจาก ศูนย์ จุดสี่เจ็ดห้า เหลือ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า Double Tap มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแรงถีบปืน ความจุกระสุนเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นัด เพิ่มอัตราการ drop Hop Up Hammer Point และ Kinetic Feeder ลดอัตราการ drop Hop Up Dead Eye Tempo Shatter Cap และ Boosted Loader ส่วนการแก้ไขบั๊กที่น่าสนใจก็จะมีการชาร์จปืนจะมีแอนิเมชันที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น อันนี้ถือว่าดีครับ บางทีแอนิเมชันของเราเนี่ยคือชาร์จเสร็จไปแล้ว แต่พอจะใช้จริง เอ้า มันยังไม่ได้ชาร์จเลย เสียเวลาชาร์จใหม่อีก สอง แก้ไขตัว choke ที่ไม่สามารถปิดใช้งานได้ในปืน Triple Take หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ นอกนั้นที่เห็นก็เป็นบั๊กซึ่งคนก็สรรหาที่จะทำครับ ผมขอไม่พูดถึงละกัน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้ว่าใน patch นี้นอกจากที่เราจะต้องเสียเงินให้กับ Heirloom แล้ว นอกนั้นไม่มีอะไรจริงๆครับ การปรับ buff nerf ถ้าวิเคราะห์ตามแนวทางของผมนะ มันแค่ส่งสัญญาณเตือน ปืนเคาะรวมถึงปืนระยะไกลทั้งหลาย สังเกตได้จาก จี เจ็ด เนี่ยคือโดน nerf เต็มๆครับ เหมือนกับว่าจี้จุดไปเลย นั่นมันเป็นปืน Airdrop ด้วยนะ คือยังโดนจี้เลย Hop Up เนี่ยถูกเน้นไปที่ Hammer Point นั่นก็คือระยะใกล้ รวมถึงตัว Kinetic เองด้วย ถึงแม้ว่า Triple Take จะมีให้ใช้ก็ตาม ส่วนพวก Red Eye Tempo Shatter Cap Boosted Loader Hop Up พวกนี้เป็นของปืนระยะกลางถึงไกลแทบทั้งหมด อี เอ เนี่ยส่งสัญญาณเตือนมาไกลๆแล้วครับ ว่าระวังนะ เจ้าพวกปืนเคาะทั้งหลาย ระยะไกลทั้งหลาย ฉันเนี่ย buff มาก็จริง แต่ระวังนะ ฉันเนี่ยก็ nerf มันได้เหมือนกัน <laughs> นี่คือแนวคิดของผมที่มีต่อ Patchnote ในครั้งนี้ ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นั่นแหละครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูแล้วชอบ สามารถที่จะกดถูกใจ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อ่ะ ใช่ ผมสตรีมบน Twitch ด้วยนะ เจปืนครับ